สวัสดีชาว Car Parking ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ RK อยู่กับ Car Parking ภาคแรกนะ นะครับ หลังจากที่ทำคลิปสอนปั้มทองไปครั้งที่แล้วเนาะ ก็มีน้องขอเข้ามานะครับ ขอให้สอนปั้มเงินหน่อย อันนี้ผมไป ลดเงินมานะ ตอนแรกเงินผมมันตันห้าสิบล้าน ก็เลยไปลดมาเหลือแค่ห้าแสนพอ มันจะได้ทำให้เห็นได้ชัดนะครับ ก็ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเนาะ ไปกันเลยดีกว่าเนาะ ไปที่ภารกิจนะครับ ภารกิจเนาะ ตัวซ้ายมือสุดนะครับ เลเวลเนาะ นะครับ แล้วไปที่อันแรกนะครับ เข้าไปที่อันแรกนะ อ่ะเข้ามาแล้วปุ๊บนะครับ เปิด จี จี ขึ้นมานะ เลือกหน่วยความจำนะครับ เป็นตัว ตัว A ตัวเดียวนะครับ อ่ะตัวเนี้ย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ อ่ะติ๊กถูกไปนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้เอาออกนะครับ บันทึกนะ ค้นหานะครับ ค้นหาหกสิบนะครับ ค้นหาหกสิบส่วนหน่วยความจำก็เป็นตัว F เนี่ยนะครับ ค้นหาเสร็จแล้วนะครับ เปิดเข้ามา กดยกเลิกนะครับ ถ้าเกิดขึ้นแบบนี้ให้กดยกเลิกนะ พอแล้วไปตรงที่แก้ไขตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ อ่าแก้ไขเป็น เก้าหมื่นเก้า เก้าหมื่นเก้า ก็น่าจะพอเนาะ อ่ะ เก้าแสนเก้า แล้วกัน นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนเลเวลนะครับ เปลี่ยนห้องเนาะ กดย้ายห้องมาที่อันที่สามนะครับ อ่าแล้วกดเล่นไปเลย เห็นไหม นะครับ มันจะมาที่ เก้าแสนเก้า แล้ว ก็ทำภารกิจให้สำเร็จนะครับ ไม่รู้ว่าใครเขามีวิธีอื่นหรือเปล่าเนาะ แต่ผมใช้วิธีนี้ประจำนะ แล้วก็พอสำเร็จภารกิจเสร็จแล้วก็กดไปที่เมนูนะครับ กดออกไปหน้าหลักเลย นะครับ ก็มาที่สามสิบล้านนะครับ มันก็จะได้ที่ที่สามสิบล้านเนาะ เราอยากได้เยอะกว่านั้นเราก็ทำให้ตัวเลขมันเยอะกว่านั้นนิดนึงนะครับ แต่จริงๆสามสิบล้านผมก็ใช้ไม่หมดแล้ว นะครับ ก็เอาประมาณนี้แล้วกัน พอดีมีน้องขอมาก็เลยยังไม่ว่างนะครับ ว่างก็เลยมาทำคลิปให้เนาะ กลับไปงมอยู่กับภาคสองอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังไปศึกษาภาคสองอยู่เนาะ ก็เริ่มมีการแต่งลายกันขึ้นมาแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เอาแค่นี้แล้วกันเนาะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายทุกคนครับ